สวัสดีครับ ผมจาก KBM นะครับ อันเนี้ยมีหลายท่านนะครับที่เปลี่ยนลวดติวไม่เป็น ซึ่งผมมองว่า เป็นอะไรที่ลูกค้าสามารถทำเองได้เลยนะครับ เริ่มแรกนะครับ เราเห็นแท่งติวบาร์อยู่ตรงนี้นะครับ เราแค่ขันน็อตตรงนี้ออก2ตัวนะครับ เดี๋ยวช่างจะตอบให้ดูนะครับ นะครับ พอเราถอดออกมาเนี่ยเราจะดึงออกมาได้นะครับ แล้วจะเห็นว่าสีน้ำตาลเนี่ยนะครับคือเทฟลอนเราแกะออกครับ เราแกะออกทั้งอันเลยนะครับ เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมแกะเป็นตัวอย่างนะฮะพอเราแกะออกทั้งอันเนี่ยเราจะเห็น ลวดติวนะครับซึ่งเป็นสี เงินเนี่ยนะครับก็คือลักษณะนี้นะฮะ คือเราจะเอาลวดติวตัวนี้ออกเนื่องจากว่าลวดตัวนี้ขาดนะฮะ ตรงเนี้ยถ้าสังเกตดีๆนะฮะ ทางหัวเนี่ยจะมีน็อตอยู่2ตัว นะครับ ให้เราแกะน็อตออกหมุนน็อตออกมานะครับแล้วที่น็อตเนี่ยจะเป็นตัวลักษณะนี้ นะฮะสังเกตนะครับที่น็อตเนี่ยจะมีเส้น ผ่าครึ่ง นะครับตรงเนี้ยเอาไว้ให้เราใส่ลวดติวอ่ะ นะฮะ เมื่อเราแหย่เข้าไปแล้วนะครับให้เราเสียบ เข้าไปในรูน็อตเหมือนเดิม นะฮะเสียบเข้ารูน็อตเหมือนเดิม ทำแล้วก็หมุนนะฮะ เราตัด ลวดติวให้ยาวกว่าตัวแท่งแมกกาไลท์นะครับเพื่อเราหมุน นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราหมุนให้ตึง หมุนให้เส้น แผ่นลวดเนี่ยนะครับให้ตึง ให้แนบไปกับแมกกาไลท์เมื่อแนบเสร็จแล้วนะครับเราเอาเทฟลอนนะฮะเทฟลอน นะครับติดไปเหมือนเดิม นะครับติดแล้วเราก็ ใส่น็อตประกอบเข้าเหมือนเดิมนะครับการเปลี่ยนลวดติวก็จะมีหลักการแค่นี้เองครับไม่ยากนะครับ ถ้ามีติดขัดอะไรก็โทรที่เบอร์ 096-047-2163 ได้ครับขอบคุณครับ